ดอย Nang Non อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เด็ก 13 คนหรือทีมหมูป่าได้ติดถ้ำถึง 17 วันในปี 2561 นะครับ และโด่งดังระดับโลกนะครับ จนต่างชาตินำไปสร้างภาพยนตร์กันเลยทีเดียว
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
ไปแอ่วถ้ำ
ถ้ำไหนครับ
จะไปติดถ้ำนอน
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ใช่แล้วครับ เรากำลังจะไปแอ่วถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ระหว่างทางก็มีของขายเพียบเดินกันอย่างเดียว บรรยากาศก็คึกคักมาก แต่ที่เราไปถึงปุ๊บนี่มันเป็นบรรยากาศที่เป็นแบบนี้นะครับ ต้นไม้เยอะเลย แล้วเจอขุนน้ำสระน้ำมรกตนะครับ เอ๊ะไม่เจอถ้ำเลยนะถ้ำอยู่ไหนเนี่ยเขาเรียกว่าขุนน้ำนางนอนนะบริเวณนี้ป้ายก็บอกชัดเจน อ้าวปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ เราก็ถ่ายรูปเป็นหลายช็อตเลยล่ะ เราต้องเดินทางจากตรงนั้นอีก2 กิโลเมตร จนกระทั่งไปถึงถ้ำหลวงนะครับ โอ้โห ทีนี้ของจริงแล้ว ของจริงแล้วล่ะครับ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน บรรยากาศขายของคึกคักมาก บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย และแล้วเราก็ต้องลงจากรถแล้วก็เดินกันอีก เดินกันอีกนะครับ ระยะทางอีกระยะหนึ่งเลยล่ะ ใครไม่ไหวก็นั่งม้ากันไป มีบริการม้าให้ด้วย เท่ๆเลยนะครับ ราคาไม่แพง เมื่อไปถึงปากถ้ำนะครับ โอ้โห ป้ายบอกมาแล้ว เราจะต้องเดินไปแล้ว บรรยากาศประมาณนี้เลยเนี่ย เราจะไปที่หน้าปากถ้ำกันดีกว่า ไปกันเลย เราก็ต้องเดินขึ้นไปบนเขาอีกสักระยะประมาณ 500 เมตรนะครับ โอ้โห ไปถึงปุ๊บ โอ้ no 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 ไม่ให้เราขึ้นไป ไม่เป็นไร ถ่ายรูปกันดีกว่า รอบๆบริเวณนั้นก็มีการจัดนิทรรศการกันอย่างยิ่งใหญ่ใหญ่โตเลย แล้วก็มีการเรียนรู้เรื่องของการ ปฏิบัติการช่วยเหลือทีม 13 หมูป่าออกจากถ้ำน่าสนใจมากนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นฐานเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยที่นี่ ถัดออกไปหน่อยก็เป็นอนุสาวรีย์ของจ่าแซมนะครับ และก็เป็น ภาพวาด นิทรรศการการช่วยเหลือทีม 13 หมูป่านะครับ
นี่อยู่ที่ไหน
อยู่ถ้ำหลวงค่ะ
หน้าอนุสาวรีย์
จ่าแซมค่ะ
จ่าแซม นี้เรามาอยู่ที่อนุสาวรีย์จ่าแซม
จ่าแซมนี่เป็นหน่วยซิลนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือทีม 13 หมูป่าจนตัวเองต้องเสียชีวิตนะครับ และนี่คือบริเวณรอบๆของอนุสาวรีย์จ่าแซมมีมุมน่ารักน่ารักน่าสนใจมากเลยนี่ไงอะไรเอ่ย กบน้อยอยู่ในรูนะครับ นี่เป็นหอนิทัศน์ ที่ เขาจัดแสดงนิทรรศการภาพวาดนะครับ ของการช่วยเหลือทีม 13 หมูป่า วีรบุรุษต่างๆนะครับแล้วก็โครงสร้างน่าสนใจมากเราได้เจอเจ้าแม่นางนั่งที่นี่นะครับ เป็นเจ้าแม่นางนั่งที่แสนจะน่ารักมากๆเลย นี่คือภาพวาดประวัติของเจ้าแม่ Nang Non นะครับเอามาถ่ายทอดโดยศิลปิน Chiangราย ภาพวาดของวีรบุรุษที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือทีม 13 หมูป่าที่นี่นะครับ สวยงามมาก มุมขายของที่ระลึกและรูปถ่ายต่างๆก็ เจ๋งมากเลย ก็ขอขอบคุณคณะท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ แม้จะปวดขานิดหน่อยแต่ก็มีความสุขเหลือเกินบ๊ายบาย